กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวชาตรีโนนจานคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคน มื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคน มา เที่ยวมาเลาะเล่นเนาะมาเบิ่งอุโมงค์อยู่หน้า อ่าวัดพระแก้วเนาะทุกคนก็ บ่าวชาตรีได้ไปเห็นใน อ่าเขาลงกันเนาะว่าเออ ไผก็มาเห็นไผก็มาเห็นแหละมันก็สวยงามนะบ่าวชาตรีก็เลยอยากมาเบิ่งแต่สิ่งที่ว้าวกว่าหันเนาะทุกคนก็คือนักท่องเที่ยวโคตรหลายเนาะตอนนี้บ่าวชาตรีอยู่ นี่เลย ข้างหน้านี่สิเป็นอ่าสนามหลวงอันนี้ก็เป็นวัดพระแก้วเนาะทุกคน อ่าข้างหน้านี่สิเป็นทางเข้าวัดพระแก้ว และก็อุโมงค์ก็ ก็บ่ค่อยมีความยาวปานใดเนี่ยเท่าที่ทุกคนเห็นเนาะนี่ ข้ามถนนไปฝั่งนั้นหน่อยเดียวเนาะทุกคนที่แนมเห็นเลยแหละ ห้องใส่กันก็ได้ยินแล้วก็มุดใต้มุดใต้ถนนนี่ แล้วก็มีทางลงอีกว่างหันเนาะทุกคนเดี๋ยว บ่าวชาตรีสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งเนาะทุกคนย่างไว้สำรวจ นำกันเนาะมาเบิ่งนำกันว่า มันสิสวยงามส่ำใดจังไดก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีบ่าวลาวคนเก่าคนเดิมไปเด้อทุกคน นะมื้อนี้พาทุกคนมาอัปเดต สถานการณ์ นักท่องเที่ยวน้อยหรือหลายเนาะทุกคน <laughs> เฮาเป็นสายสืบ อ่าบ่าวชาตรีก็มีกำลังใจจาก ทุกคนนั่นแหละที่ อ่าเขามาเบิ่งบ่าวชาตรีเนาะส่องคลิปหลังๆนี่ก็ จากก่อนหน้านั้นเนาะคลิปบ่าวชาตรีก็หลักร้อยคนเข้ามาเบิ่งเนาะหลักร้อยหรือบ่ฮอดร้อยเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ก็คนอ่าให้ความสนใจหลายเนาะแล้วก็มีคนเข้ามาเบิ่งหลักพันนะพี่น้องเออบ่าวชาตรีโคตรดีใจเลยแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนที่ว่าอยากเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะแล้วก็ มันเป็นแรงจูงใจแหละโคตรดีใจแฮงเนาะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวชาตรีก็อยากให้กดติดตามให้บ่าวชาตรีบ่าวลาวหน่อยเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึงได้มีรายได้เนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคนย่างเลาะทั่วให้เห็นแบบ เต็มๆที่เลยแถวนี้นะทุกคนเออสำหรับคนที่เขาบ่เคยเห็นก็เบิ่งคลิปนี้เนาะถ้าอยากติชมช่องบ่าวชาตรีไทยแบบว่าเออจังซั่นจังซี่หรือว่าจังใดอยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกบ่าวชาตรีเด้อเพราะว่าบ่าวชาตรียินดีปรับปรุงเพื่อทุกคนอยู่แล้วเนาะทุกคนอ่ะไปบ่าวชาตรีสิพาทุกคนย่างไปอุโมงค์เนาะ นี่เลย โอ้ โอ้เป็น แบบสีตกแต่งงามไม่ดีเนาะข้างในเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารเป็นร้านนวดเนาะแล้วก็ขายของ นี่เลยโอ้ นี่ก็เป็น ฉางเนาะ โอ้งามอีหลีนี่ งามอีหลีกล้องบ่สติย้อนแสง แล้วก็เพิ่นเฮ็ด พื้นที่ให้ ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้ให้คุ้มอีหลีเนาะซึ่งให้มีพื้นที่สีเขียวนอกจากมีพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีบ่อนนั่งเล่นเนาะทุกคนเป็นบ่อนนั่งพักผ่อนเนาะทุกคนสามารถนั่งพักผ่อนได้กันนี้เลยเนาะก็เป็นอุโมงค์ ที่แบบว่าที่ลงไปเนาะ ถ้าทุกคนสังเกตว่าคนหน้าวัดพระแก้วเนาะโคตรหลายอีหลี นี่เลย ย่างไปพุ่นก็ เป็นท่าเรือ เนาะทุกคน เป็นอ่าท่าช้างเนาะทุกคน
เรือไม่มีจับไม่
เนี่ย เป็นท่าช้างเนาะทุกคน นั่งเรือ นะก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง เออภาษาตีสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งเนาะ ครับ บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกอีหลีทุกคนที่ ภาษาตีก็ได้มาเห็นพร้อมๆกันกับทุกคนนั่นล่ะ โอ้ คุณเนาะ ท่าเรือ ย่าง เมืองไทยเจริญนี่ดิพี่น้องสังเกตเบื้องพื้นนี่ก็ยังปูหินอ่อน เบาได้เต็มปากเลยประเทศไทยโคตรเจริญ นี่ก็เป็นท่าเรือเนาะทุกคน โอ้น้ำเจ้าพระยา ว้า เมืองไทยไปไกลหลายพี่น้อง บาซาตีปลื้มใจที่ได้เห็นแบบว่า นักท่องเที่ยวนี่นะ โอ้ ญี่ปุ่นนู้นนะคันในกล่องแนมเห็นอยู่เพื่อนสิเห็นเลยคนแบบเต็มเลยหนาพระราชวังเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวบาซาตีสิพาทุกคน ย่างหมดลง ใต้ อ่าใต้ดินเนาะ เป็นอ่าอุโมงค์ใต้ดินลอดใต้ดินเนาะทุกคน ไป นี่เด้อ นี่เด้อทุกคน อุโมงค์มหาราช นี่เลยลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างก็จะเป็นไปได้เลยเนาะ โอ้ลงมาข้างล่างมีห้องน้ำเนาะทุกคนใต้อุโมงค์มีห้องน้ำเนาะ เออ อืม อันนี้ก็เป็นแผนผัง ของหนทาง ของพระราชวังเนาะทุกคน โอ้ เพิ่นตกแต่งได้สวยงามดีเป็นหินอ่อนเลยนะทุกคนเป็นหินอ่อนเลยลายหินอ่อน อย่างสวยงามเลยนะ โคตร Amazing เลยบอกไว้ก่อนเมืองไทยโอ้ โคตรเจริญบ่แปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวยังมาเที่ยวประเทศไทยนะทุกคน อันนี้เลยเป็นภาพ เป็นภาพเนาะทุกคน เป็นภาพสมัยก่อนเนาะทุกคนอ่ะ นี่เลย ที่เบาสติยางมาแล้วก็เข้ามาลงกันนี่น่าจะเป็นว่างนี้นะทุกคนน่าจะเป็นว่างนี้อันนี้คือเส้นทางเส้นทางยางมาเบาสติถ่ายคลิปเปิดคลิปอยู่ว่างนี้ แล้วก็ยางมานี้นะทุกคนกลับมาลงในนี้แล้วก็เฮาสิเฮากำลังสิย่างไปผุดเนาะนาพระราชวังนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นภาพ ยุคก่อนๆพระนครครบร้อยปีเอาทุกคนนี้เลย ครบร้อยปีนะเมื่อร้อยปีก่อน อืมเนี่ย ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะเป็นภาพ อันนี้ก็เป็นอิฐ เป็นก้อนอิฐที่แบบว่า สมัยก่อนที่เขาก่อสร้างกันเขาใส่แบบนี้เนาะทุกคนนี่เลย เป็นก้อนอิฐแบบนี้เนาะ นี่เลยทุกคน เป็นอย่างถนนอย่างนี้ ถนนหน้าพระลานเห็นกำแพงพระบรมราชวังและกำแพงจัง กำแพงวังท่าพระนะทุกคนนี่เลย โอ้เมื่อก่อนคนก็หลายเนาะสังเกตได้เลยคนไทย หลากหลาย เมื่อก่อน นี่เลยนะทุกคน อันนี้ก็ ถนน มหาราชตรงข้ามเออตรงด้านพระบรมราชวัง เห็นป้อม อย่างนะ ทัศนา นิกร ตรง กลางคือ ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้ นี่เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ที่ว่ามุด ใต้พื้นเนาะคือว่าเป็นอุโมงค์ทางเดินที่แบบว่า รถ คนที่แบบว่าย่างผ่าน ถนนคนที่ว่าย่างผ่านถนนน่ะ โอ้เลย ให้เกิดอุบัติเหตุน้อยเนาะอันนี้ก็บาสตีก็ขึ้นจากอุโมงค์เนาะซึ่งอุโมงค์ความยาวก็น่าสิประมาณสัก บ่ฮอดร้อยเมตรเนาะทุกคน ก็บ่ฮอดร้อยเมตรแน่นอน นี่เลยก็นาพระราชวังที่บาสตีกำลังสิ ขึ้นไปเนาะทุก ที่บาสตีแบบว่าแพนกล่องมาให้เบิ่งวังหนึ่งนี่เลยเนาะ นี่เด้อ นี่เลยปึ๊บนี่เลย อ๋อ อ๋อต่างชาติปังปุริเย่ขนาดเลย นี่เลยนะทุกคนนี่กับบาซาตีเอ็น อ่าทายบางหนึ่งหันเนี่ยเนาะ ฮะเดบาซาตีอยู่บางหันอยู่บางหัน บาซาตีอยู่บางหันแล้วก็บาซาตีก็ย่างไปลงบางหันเนาะทุกคน อ่าแล้วก็มานี่เนาะเนี่ยก็เป็นท่าเรือ ไปผุดเลยโอ้ ปังปุริเย่ขนาด โอ้สวยงามเลย ที่สุดยอดก็หันคือต่างศาสตร์เลยนะทุกคน ต่างศาสตร์มาเที่ยวหลายอีหลีเมืองไทย เป็นแบบ
มันฝืนธรรมชาติไม่ได้
สิ่งที่ โคตรประทับใจเนาะ ทุกคน ทางนี้ก็สิมี ของขายเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดื่มนะทุกคนก็ของกินเล่นเนาะทุกคนจะยาวถอดยาวไปเลยเนาะทุกคน ไปเลยป้าเต็ม อันนี้ก็เป็นทางเขาข้างใน ทางเขาเลยนะทุกคน อันนี้คือทาง ทางเขาวัดพระแก้วเนาะทุกคน ทางเขาวัดพระแก้วเนาะทุกคน นี่เลย ทางหน้าวัดสตีก็สิเป็นสนามหลวงเนาะทุกคนทางในนี่เป็นวัดพระแก้วเด้อพี่น้อง และพระราชวังเนาะ โอ้ต่างชาติ ฟังปุริเย่ขนาดเลย อันนี้ก็เป็นอ่าที่เป็นแบบ ช่องทางที่ อุโมงค์เนาะทุกคนน่าที่บ่ทันได้สำเร็จอุโมงค์แน่นอนเลย แน่นอนเลย ไปเลยอุโมงค์ อุโมงค์ โอ้ อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะทุกคนแต่บ่ทันได้รู้ว่าสิได้เปิดใช้มื้อใดนะ โอ้คุณน่ะ นี่เลยเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะทุกคน นี่นี่ บ่าวซาตีว่าเพิ่นน่าสิบูรณะใหม่เนาะทุกคนน่าสิบูรณะใหม่แล้วก็สิเฮ็ด สังบ่าวซาตีสังเกตเบิ่งมีโครงสร้างเหล็กข้างในอาจสิเสริมโครงสร้างเหล็กหรือว่าอาจสิเฮ็ด อ่าทางลอดใต้ดินนี่อาจสิไปโผล่ขึ้นทางฝั่งนั้นก็เป็นได้เนาะทุกคนก็สามารถเป็นไปได้คือกันทางเท่าที่บ่าวซาตีสังเกตเบิ่งเนาะ นี่เลยทางไปวัดพระแก้ว อ่ะทุกคนแต่ บ่าวซาตีก็สิได้ถ่ายแต่อยู่นอกนี่แหละบ่าวซาตีอันบ่ได้เข้าไปดอกเนาะ พี่น้อง นี่เลย โอเคนะทุกคนก็คือบ่าวซาตีย่างเลาะมาแล้ว เมื่อกี้นี่เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีก็จะขอลาทุกคนไปก่อนเนาะทุกคนก็สิได้ล่ำลาทุกคนไปแล้วเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องซาตีนุ่นจานเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย